ล้างไตดี ขับปัสสาวะเยี่ยม ล้างไตดี ขับปัสสาวะเยี่ยม สมุนไพรโตนี้เด้อ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ไผเริ่มมีอาการจังซี่ ปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาว ปัสสาวะมีฟอง ไตเริ่มถามหานะครับ ไผรักสุขภาพ ย่านเป็นโรคไต หรือว่ากำลังเริ่มนะครับ ตามนี้ได้เลย มา อีสานบ่เจ้าสิพามาหาสมุนไพรไปล้างไต ไปขับเยี่ยว ขับปัสสาวะ ให้มันไตมันทำงานเป็นปกติได้นะครับ <laughs> หาบ่ยาก ทำง่ายๆ แต่ได้ผล มีอีหยังแน่ ไปเบิ่ง ต้นหญ้าคานะครับ นี่เป็นกอจังซี่นะครับ กอหญ้าคา รู้จักกันดีนะครับ ขุดเอาฮากมันก่อนนะครับ งัด งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา บุ้ย ขุดไป ขุดไป งัดเลยนะครับ งัดขึ้นมา นี่แหละ ฮากหญ้าคา พู้นล่ะ นี่แหละคือฮากหญ้าคานะครับ เฮาสิเอาส่วนรากของมันนะครับ ต้นตะไคร้เนี่ย หรือว่าหัวขิงไคร้บ้านเฮานะพี่น้อง ก็สิถอนเอาเลย ถอนเอาทั้งฮากทั้งต้นนะครับ นี่ ถอนเอาเลย นี่คือต้นตะไคร้นะครับ ต้นใบเตย เตยหอมนะครับ หักเอาก่อน นี่ ได้มาครบสามอย่างแล้วนะพี่น้อง นี่คือรากหญ้าคานะครับ หัวตะไคร้ เอาทั้งราก หรือถ้าไม่มีรากเอาแต่ลำต้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ใบเตยครบสามอย่าง ล้างไตพร้อม เอาปริมาณประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ดูเบิ่งเอานะครับ ประมาณเอานะครับ ให้มันบาลานซ์กันนะครับ ระหว่างใบเตย ตะไคร้ รากหญ้าคา เอาไปต้มน้ำด้วยน้ำประมาณ 2 ลิตร ต้มให้เดือดนะพี่น้อง ต้มให้เดือดพอให้มันออกโตยา แล้วก็ไอ้นี่ถ้านั่นเติมได้ เติมน้ำได้ตลอดนะพี่น้อง จนกว่าสิจืด สูตรนี่สิล้างไตขับเยี่ยวได้ดีมาก หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าสิเอามาบวกก็คือ ไอ้หญ้าหนวดแมวนะพี่น้อง ที่เป็นหนวดคล้ายๆหนวดแมวออกสีขาวๆแน่นะครับ ต้นหญ้าหนวดแมวนะครับ อีกอันหนึ่ง หรือสิเอาเฉพาะส่ำนี่ก็สุดยอดแล้ว ไตทำงานปกติ ขับเยี่ยวขับอหย่างต่างๆออกจากท่อไตนะครับ นี่สุดยอดบ่ล่ะ สมุนไพรบ้านเฮา นี่ถ้าเฮาต้มแล้วต้มแบบหลายนะพี่น้อง แล้วก็กรอกใส่ขวดหรือใส่หยัง แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ การกินให้กินก่อนอาหาร ทางที่ดีที่สุดคือก่อนนอนเลยนะพี่น้อง ก่อนนอนน่ะ ก่อนเฮาสิเข้านอนเลยแหละนะครับ เพราะว่านี่สิไปขับ ตอนที่เฮาหลับเฮานอน ตื่นขึ้นมาก็สิขับออกทางเยี่ยวนะครับ นี่คือล้างไตได้ดีมาก ขับปัสสาวะได้สุดยอด ผู้ใดบ่อยากเป็นโรคไต หรือว่าป้องกันไว้นะพี่น้อง ก็เอาตัวนี้ไปขับไปล้างมันนะครับ หรือว่าผู้ใด เริ่มมีอาการแบบว่ากินผิด เยี่ยวผิดปกตินะว่า หรือว่าปัสสาวะผิดปกติตามที่อีสานบ่เจ้าว่ามานั่น ก็เอานี่ไปขับไปนั่นมาเลยนะครับ อันนี้สุดยอดนะครับ อันนี้ภูมิปัญญานะครับ นี่มีแต่สมุนไพร บ่ต้องไปเสี่ยงกะแผนปัจจุบัน อันนั้นอันตรายกว่าอันนี้นะครับ เว้าง่ายๆก็คือ เฮาบ่ต้องพึ่งแผนปัจจุบันก็ได้ ขอให้รู้เท่านั้นเอง <laughs> รสชาติของมันกินง่ายนะครับ ก็สิหอมใบเตย หอมตะไคร้ โอ้ <laughs> แซ่บอีกต่างหาก <laughs> บ่อยากเป็นโรคไต บอกแล้ว รู้แล้ว ก็หามาทำซา สวัสดีครับ